มาแน่ละ
มาแน่
มั่นใจว่าต้องมา
อืม
ไปเอาที่ในเลขแม่ตะเคียนก็เหมือนกันหมดเลย
ครับ
งวดนี้มี7ยังไงก็มี7งวดนี้มี7ยังไงก็มี7
ยังไงก็มี7
ใช่ ไม่07ก็71
อืม
กับ27นี่แหละ มั่นใจ ยังไงก็มี7งวด
ส่วนมากที่อาจารย์ถนัดที่สุดเนี่ยจะทำในสายไหนครับ
วิชาถอนของ
โอ้ถอนของ
ถอนผีถอนของ ถอนไล่ผี ถอนคุณไสยไล่ผี ไล่ของอัปมงคล
อืม
เจิมลายมือ
อืม
เปิดทรัพย์ เสริมเสน่ห์ลงหน้าทอง ลงสาริกาลินทอง
มหานิยม
ครอบเศียรสักยันต์ด้านอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์โชคลาภ
โอ้ โอ้ ครับ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะมาเจออาจารย์โชคพอดีครับวันนี้เดินทางมาที่ แม่ตะเคียน
ที่บ้านใช่บ้านท่าลาดใช่ไหม
บ้านท่าลาด
ใช่บ้านท่าลาด
วันนี้มา แม่ล่างมาทำพิธีนู่นแม่ล่างอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ครับผม ครับผม
ทำพิธีเสร็จไปแล้วตอนนี้
ครับผม
มาถามอาจารย์โชคบ้างว่า มาที่นี่ได้สื่อกับแม่ตะเคียนบ้างไหม
สื่อครับผม
เอาไป
แอบไปสื่อมาแล้วคนเดียว
ฮะ มาดูแล้ว
ใช่แอบไปสื่อคนเดียวแล้ว
สื่อมาแล้ว
ตอนแม่ร่างทำพิธีผมแอบไปสื่อดูแล้ว
อืม โอ้
คนเดียวไม่มีคน
ไม่มีคนเลยแอบไป
ใช่ แอบไปคนเดียว
ที่แม่ตะเคียน
ใช่ตรงนี้
ตรงไหนครับ
หมอบตรงนี้
เอาไหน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 จะตามไปดูอาจารย์โชคบอกว่า เห็นตัวเลขด้วยนะครับแต่ไม่ได้ทำพิธีนะครับอาจารย์เลขก็อาจารย์โชคก็เป็นอาจารย์หนุ่มนะครับไฟแรงนะครับสายมูนะครับก็
ใช่ตรงนี้
แกบอกว่าแกสื่อ
นี่สื่อ
กับแม่ตะเคียนเห็นตรงไหนครับ เห็นตรงไหน
สื่อถามแม่นะไม่ได้ว่าเห็นเลขในไม้นะ
อ๋อ เห็นเลขไหม
ไม่ได้เห็นเลขในไม้
อ๋อไม่ได้เห็นเลข
สื่อถามแม่เลย
แต่สื่อถามเลย
ใช่
ได้3ตัวเลย
ได้3 ตัว 712
712
ใช่
อ๋ออันนี้ไม่ได้เขียนให้ดูด้วยเดี๋ยวขึ้นตัวเลขหน้าจอเอาเพราะว่า
ครับผม ครับ ครับ
เรามาเจออาจารย์โชคก็เลย
ใช่อันนี้ไม่แปลว่าไม่ได้เอาจากไม้นะ
ถือโอกาสเลย ฮะ อ๋อ แบบสื่อแล้ว สื่อได้
ครับผม
ตัวไหนนะครับ
712
712
ใช่อันนี้ไม่ได้ ตั้งมาขอแม่ถามแม่เลย
อืม
สื่อกับแม่เลย
สื่อกับแม่ตะเคียนโดยตรงเลย
แอบสื่อคนเดียว
ครับแอบมาสื่อ
ใช่
ตอนที่แม่ล่างทำพิธีอยู่
ใช่
คนที่มาวันนี้ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์โชคมา
เยอะ ใช่เขาไม่รู้หรอก
ไม่รู้แต่อาจารย์โชคสื่อได้แล้ว
ใช่ได้แล้ว3 ตัวเก็บไว้ก่อน เราลุ้นวันที่16แต่ว่า มาแน่ละ
มาแน่
มั่นใจว่าต้องมา
อืม
ไปเอาที่ในเลขแม่ตะเคียนก็เหมือนกันหมดเลย
ครับ
งวดนี้มี7ยังไงก็มี7
ยังไงก็มี7
ใช่ ไม่07ก็71กับ27นี่แหละมั่นใจ ยังไงก็มี7งวดนี้
ฟังไม่ทันแล้วอาจารย์เดี๋ยวเอา07 71
ครับผม
แล้วก็
อันนี้007ที่ว่าได้072ตัวนี้ได้จากตรงนู้น ตะเคียนสามนาง
โอ้ไปสื่อที่
ได้2 ตัว
แม่ตะเคียนสามนาง
ใช่ได้2ตัว07ใช่
07 กับ 71
ครับผม
ส่วนที่นี่
712
712อ่ะ
อันนี้ไม่ได้ ถูเอานะ
ไม่ได้ถู
จับปั๊บสัมผัสถามแม่เลย
จับปั๊บ โอ้
แม่บอกเลย
บอกเลย
บอก3ตัว
บอก3ตัว
เลยจดเลยจำว่า ได้แล้ว
712
ใช่
อ่ะ เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับอาจารย์โชคนะครับมาเจออาจารย์โชคโดยบังเอิญปกติอาจารย์โชคอยู่ที่
สำนัก
สำนักนะครับอยู่ที่ศรีขอรภูมิ
ครับผม ครับผม
สุรินทร์แต่วันนี้อาจารย์โชคเดินทางมาก็ประมาณ 100 กว่ากิโลเนาะ
ครับ ใช่ เดินทางมาเล่นด้วย
มาเที่ยวเล่นด้วย
ใช่มาเที่ยว
พอดีมาเจอแม่ตะเคียนก็สื่อ
ครับผมตามแม่เลย
อ๋อครับเพราะว่าอาจารย์โชค
นี่ แม่ต้นนี้บอก
เป็นสายมูเนาะ
ใช่แม่ต้นนี้บอกต้นนี้เลย
อ่ะฝาก FC นิดนึงเดี๋ยว FC จะถามว่าอาจารย์โชคหนุ่มๆอยู่เนี่ย ไปร่ำเรียนวิชาเป็นยังไงมายังไงถึงได้เป็นอาจารย์โชคทำพิธีเกี่ยวกับอะไรมั่ง
อ๋อ ผมเรียนมาเยอะเรียนมาหลายอาจารย์ ครับผมไม่ได้เรียนมาอาจารย์เดียวเรียนมาหลายเยอะ
ครับ ครับ
เรียนเยอะครับผม
ส่วนมากที่อาจารย์ถนัดที่สุดเนี่ยจะทำในสายไหนครับ
วิชาถอนของ
โอ้ถอนของ
ถอนผีถอนของถอนไล่ผีถอนคุณไสยไล่ผีไล่ของอัปมงคล
อืม
เจิม ลายมือ
อืม
เปิดทรัพย์ เสริมเสน่ห์ลงหน้าทองลงสาริกาลินทอง
มหานิยม
ครอบเสียนสักยันต์ด้านอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์
อ๋อ อ๋อ
โชคลาภ
ครับ
ครับผม
อ่ะหลายๆท่านอาจจะ
แล้วก็ทำพิธีเกี่ยวกับ ขายที่ขายทาง
อ๋อ
เหยียบที่
ถ้าขายไม่ได้หรือยังไง
ครับผม
อ่ะไปหาอาจารย์โชคได้นะครับทำพิธีให้นะครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าใครอยากจะสัก
ศักดิ์เสกเลขยันต์เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพัน
ครับ อ่ะสุดท้ายฝากเบอร์โทรให้ FC หน่อยเพราะว่าเดี๋ยว ลงไปแล้วเดี๋ยวจะบอกขอเบอร์โทรอาจารย์หน่อยติดต่อได้ยังไงเนาะ
ครับผม
อ่ะเบอร์โทร 0
0923122549 อีกครั้งนะครับ
ครับอีกรอบครับ
0923122549 อีกครั้ง 0923122549
ครับ อาจารย์โชคโดยตรงเลยนะครับ
ครับผม
มีสำนักอยู่ที่
สุรินทร์
สุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรภูมิเนาะ
ใช่บ้านหนองเหล็กตำบลยาง
บ้านหนองเหล็ก ดงเหล็กหรือหนองเหล็ก
หนองเหล็ก
หนองเหล็ก
ตำบลยาง
ตำบลยาง
ครับผม
อำเภอ
ศรีขอรภูมิ
จังหวัดสุรินทร์นะครับติดต่อทางเบอร์โทรได้นะครับใครที่จะ
ริน อยากดูดวงก็ติดต่อมาได้ครับผม
ดูทางโทรศัพท์ก็ได้เนาะ
ได้ครับผมได้หมด
ได้ข่าวว่าดูทางโทรศัพท์ก็ได้
ได้หมดขอชื่อเดือนปีเกิดแค่นั้นแหละ
อ๋อครับ แล้วก็มีค่าขึ้นครูเท่าไหร่นะ
ค่าครู 99 บาท
99 บาท
ครับ
นะครับ โทรมาได้นะครับ
จะดูเรื่องอะไรขอให้บอกถามได้หมด
ครับ
ตอบได้หมด
อ่ะโอเคครับ อ่ะสุดท้ายฝากตัวเลขที่สื่อกับแม่ตะเคียนวันนี้ได้ตัวไหนครับ
อ๋อ 712
712
ใช่
แล้วก็สื่อที่ตะเคียนสามนาง
07
กับ 07 กับอะไรนะ อีกตัว
07
07 ตัวเดียว
ใช่07ตัวเดียว
กับ 71 ไม่ใช่เหรอ
71นี่ได้มาจากนู่น
อ๋อ
จากที่ว่าตะเคียนบ้าน
อ๋อตะเคียนเหมือนกัน
ใช่ตะเคียนตรงนู้นอะตรงผักไหมอะ
อ่ะ อ๋อครับ
อันนั้นได้3ตัวเหมือนกันนะ
ครับ
ที่ต้นตะเคียนนู่นอะ
ได้อะไรครับสามตัว
70127
701 กับ 27 แต่ตรงนี้ได้
ใช่
712
ใช่เหมือนกัน
อ่ะ เหมือนกันเลย
ใช่งวดนี้มา7
คล้ายๆกันเนาะ งวดนี้ยังไงก็ต้องมา7
ใช่ยังไงก็มา7
ครับ
งวดนี้ยังไงก็มา0
ครับ
งวดนี้1มานะงวดนี้อ่ะ
1มา7มา0 มา
ใช่ จะมาบนหรือมาล่างค่อยติดตามกันวันที่ 16ยังไงก็มา7
ครับ ครับอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์โชคครับผมล่ำลากันไปครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ